สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่องนำคลิปพระเครื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสมเด็จนะครับ วัดระฆัง พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ จะได้สามารถ เล่นหาพระเครื่องหรือว่า พิจารณาพระสมเด็จที่แท้ทันยุคสมเด็จโตได้นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับทางช่องก็เปิด ช่องทางนะครับ เพื่อสนทนาพูดคุยกับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมนะครับ ผ่านช่องทาง LINE นะครับ ก็พิมพ์ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ แอดนะครับ อย่าลืมพิมพ์ตัวแอดนะครับผม TON999 นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไป พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับพระเครื่อง นะครับ มีพระก็ นำมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้นะครับก็ อาราธนานะครับผม อีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็น พระสมเด็จนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม เราสังเกตว่า พุทธศิลป์ของพระเนี่ย จะมีความ สมมาตรนะครับก็คือความสมดุล นะครับเพราะฉะนั้น ฝีมือในการ แกะพิมพ์พระเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็น พิมพ์ของช่างหลวง นะครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวง นะองค์นี้ มีการลงน้ำมัน ตั้งอิ่วนะครับก็ ไม่ มากนะครับแต่ก็เพียงพอที่จะ ประสานหรือว่า รักษาสภาพ เนื้อพระได้ดีพอสมควร นะครับผมเนี่ยนะครับ เรามาเริ่มต้น วิธีการดูพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ เริ่มที่ พุทธศิลป์ก่อนเลยนะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงของพระองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเนี่ยนะครับ ลักษณะนะครับผม การวางแขนนะครับผมแล้วก็องค์พระเนี่ยนะครับ องค์พระมีลักษณะเป็นอกเนี่ยนะครับกระบอกหน่อยนะครับผมเนี่ยนะครับ อกนูนใหญ่นะครับผม มีการกดพิมพ์ได้คมลึกสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับแขนทั้งสองข้างเนี่ยสมส่วนสมมาตรกันนะครับผมเนี่ยนะครับ ถ้าดูทางด้านศิลปะนะครับผม ตรง ข้อศอกด้านซ้ายนะครับเราจะเห็น รอยเส้นนะครับรอยเส้นเล็กๆเป็นเส้นชายจีวรนะครับ ไปจรดที่เข่าด้านซ้ายขององค์พระ นะครับแบบนี้เราก็จะเรียกว่า พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เส้น ระฆังนะครับเส้นซุ้มเนี่ยนะครับผมก็จะ หนาอวบ นูน นะครับนี่พระเกศเนี่ย จรด ขึ้นไปบนซุ้มนะครับ จรดขึ้นไปบนซุ้มนะครับ อันนี้คือผิวพระนะครับผมเดี๋ยวก่อนลงกล้องนะครับ อันนี้คือผิวพระนะครับชัดเจนนะครับผมเป็นพระที่มีอายุนะครับพระเก่ามีอายุนะครับผมเดี๋ยวเรามาลง ลึกที่รายละเอียดพระอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราพิจารณาจาก พุทธศิลป์พิมพ์ทรงของพระแล้วนะครับผม อันดับต่อไปที่เราต้องดูก็คือ เนื้อพระ นะครับ เนื้อพระพระวัดระฆังพระสมเด็จเนี่ย ที่ผ่าน การเวลามาเป็น ร่วมๆ200 ปีแล้วนะครับ เกือบ200 ปีแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าธรรมชาติบนเนื้อพระเนี่ย จะให้เรียบตึงเหมือนพระใหม่เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผม เนี่ยนะครับเรามาดูที่รายละเอียดเนื้อพระนะครับผมเนี่ยนะฮะ สังเกตว่าเนี่ย เนื้อวัดระฆังนะครับผมเนี่ยนะครับดูที่ บริเวณส่วนหน้าของพระนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเก่าเนี่ยจัดเลยนะครับ จัดเหมือน เนี่ยเหมือนกระดูกเหมือนงาเนี่ยผมจะชอบพูดเป็นประจำนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ความ หลากสี ของเนื้อพระนะครับ เนี่ยนะครับ ดูธรรมชาติพระองค์นี้นะครับผมดูสังเกตที่ เนื้อผนังองค์พระนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณ เนื้อพระหน้าอกเนี่ยนะครับบนไหล่พระนี่นะฮะ ก็จะเริ่มมีแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุม นะครับ จะมีแคลไซต์มาปกคลุมแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูที่ ขอบซุ้มระฆังเนี่ย เราเห็นร่องรอย ของแคลไซต์นี่เริ่มงอกขึ้นมาปกคลุมแล้วนะครับ นี่นะครับ เนื้อพระมีการ แตกนะครับมีการยุบมีการ ย่นมีการหลุดออกของ เรียกว่าเนื้อมวลสารนะครับ มีการหลุดของเนื้อมวลสารออกไปทำให้เป็น เห็นเป็นร่อง เป็นรูเล็กๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เนื้อธรรมชาติเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการ ชะล้างผิวนะครับองค์นี้ เนี่ยนะครับ ดูที่ สังเกตที่เนื้อพระเนี่ยนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเพราะว่าพระมีการ ลงน้ำมันตั้งอิ่วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอผ่านกาลเวลาเนี่ยพระจะเริ่มปริ แตกแยกออกเนี่ยดูที่ แขน ด้านขวาองค์พระนะครับเห็นไหมฮะ ตรงบริเวณซอกเนี่ย ก่อนถึงข้อศอกเนี่ยจะมีร่องรอยการปริแยกเนื้อ ของพื้นผนังพระกับแขนพระนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยคือผิวเนื้อของ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบนี้เลยนะครับเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับ เราส่องลึกลงไปจะเห็นว่า แคลไซต์เนี่ย เริ่ม ที่จะขยายตัวปกคลุมเนื้อพระแล้วนะครับ เนี่ยนะครับขาวๆนวลๆเนี่ย ภาพแคลไซต์นะครับผม ก็เริ่มที่จะ งอกนะครับแคลไซต์นี่เริ่มงอกจากเนื้อปูนเปลือกหอยแล้วนะครับ เนี่ยนะ พระผ่านอายุเป็น150ปีนะครับ150ปีนะครับผ่าน หลายคืนหลายวัน ผ่านความชื้นความร้อนนะครับ ทำให้ผิวพระที่ทำจากปูนเปลือกหอยเนี่ย เริ่มมี วิวัฒนาการนะครับเนี่ยรูพุนปลายเข็มเนี่ยนะครับ เริ่มมีวิวัฒนาการนะครับผม สังเกตดูเนื้อเลยนะครับ เนื้อเนี่ยจะจัดเลยนะฮะ สำหรับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเนี่ย ดูเอกลักษณ์ดูเนื้อดูพิมพ์เนี่ยนะครับ นี่คือพระของวัดระฆังนะครับ และเป็นพระสมเด็จที่ ทันยุคท่านแน่นอนดูจากธรรมชาติ ร่องรอยความเก่า นะครับเก่าจัด จริงๆเนื้อตั้งนะครับเนี่ยนะดูเนื้อบริเวณฐานสิงห์นะครับ ตั้งคมนะครับ แล้วก็พื้นผิวมีการ ยุบย่นไปตามธรรมชาติและกาลเวลานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ นะครับ ทีนี้ เมื่อเราพิจารณาที่ ขอบข้างองค์พระ มาไล่ไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าธรรมชาติเนี่ย ก็จะมี ร่องรอยของการ หลุด ของมวลสารนะครับ แล้วก็ รอยแตก รอยแยกเนี่ยนะฮะ รอยแตกรอยแยกของ ผิวองค์พระ ชัดเจนนะครับเนี่ยนะครับเป็นธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นเองนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อผ้านี่เริ่ม ปิแตกออกแล้วนะครับ เริ่มหลุดร่อนเริ่มปิแตก ก็เป็นไปตามกาลเวลานะครับ เนี่ยนะฮะ สวดทรงองค์พระเนี่ยสวยงามนะครับ ต้องบอกว่า ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อเนี่ย จัดทั้งคู่จริงๆนะครับ สวยงามนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ วันนี้ก็พามา พิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนไปด้วยนะครับแล้วก็ สามารถเพิ่มนะครับเพิ่มเพื่อนโดยค้นหาใน LINE นะครับพิมพ์ at sign แล้วก็พิมพ์ at sign นะครับแล้วก็ ton999 นะครับเป็น Line Official นะครับ Line เป็นทางการบัญชีทางการของช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับเพื่อที่ว่าทางเราเนี่ยจะอัปเดตข้อมูลนะครับพระเครื่องพระสมเด็จแล้วก็ข่าวสารหรือว่าแม้กระทั่ง ข่าวก่อนที่จะ ลงคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ ต้องบอกว่าพระสมเด็จ วัดระฆังเนี่ยนะครับผมเป็นสุดยอดปรารถนาของพระเครื่องเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ยิ่งความต้องการสูงนะครับ พระแท้เนี่ย ย่อมลดน้อยลงนะครับแต่หาได้นะครับยังหาได้อยู่นะครับ แต่สำหรับ บางท่านที่ นะฮะ ที่ เขาเรียกว่ายังอาจจะยังไม่คล่องยังไม่ชำนาญนะครับ ยังไม่เป็นพระสมเด็จเท่าไหร่นะฮะ ไป เช่าเพื่อ เขาเรียกว่าหวังฟุกนะครับตาม แผงพระตามตลาดบ้างละตามคนรู้จักบ้างเนี่ย บางทีเนี่ย ท่านอาจจะเจอพระ แท้นะครับแล้วก็พระที่ เรียกว่าแท้แต่ ไม่ถึงยุคนะครับหรือโชคดีหน่อยอาจจะเจอพระแท้ทันยุคนะครับแต่ว่า กว่าที่ จะถึงเวลานั้นเนี่ย ทุนทรัพย์ท่านหมดไปกับพระเครื่องเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่ลองคำนวณดูกันแล้วพระสมเด็จที่ท่านถือครองในมือเนี่ย ท่านมั่นใจแล้วหรือยังว่าเป็นพระสมเด็จที่แท้ทันยุคสมเด็จโตจริงๆนะครับ ทางเดียวที่จะช่วยท่านได้ก็คือ ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ ซึ่งวันนี้ช่องเราก็ มาแนะนำมานำเสนอวิธีพิจารณาพระเครื่องพระสมเด็จ ให้ท่านได้เอาไปต่อยอดเอาไปใช้งานนะครับไป เก็บ สะสมพระไว้ให้กับ ครอบครัวทัดไว้ให้กับ ลูกหลานสืบไปนะครับ มาต่อกันที่ องค์นี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราให้ดูเนื้อ ด้านหน้านะครับผม แล้วก็เนี่ยนะดูเนื้อ ด้านข้างเนี่ยนะครับ ดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นพระ เนื้อผงนะครับเนื้อปูนแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่ปูนพลาสเตอร์นะครับก็คือดูเนี่ยเราดูพระสมเด็จ นะครับ เราต้องรู้ว่าเป็นพระที่ทำจากเนื้อปูนชนิดไหนนะครับ ถ้าเป็นปูนพลาสเตอร์เนี่ยมีเนื้อปูนพลาสเตอร์มาผสมเนี่ย ก็จะเป็นพระที่น่าจะไม่ถึงนะครับ ไม่น่าถึงยุคสมเด็จท่านนะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยใช้ปูนเปลือกหอย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อ ปูนอย่างปูนซีเมนต์เนี่ยโอ้นี้ ไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับ อย่างหนึ่งก็เป็นเนื้อ เรซินหน่อยนะครับเนื้อเรซินหน่อยเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเรซินแต่งเก่า นะครับเหล่านี้เป็นพระที่ ไม่ถึงยุคสมเด็จท่านนะครับ ไม่ถึงยุคนะครับผม อ่ะ ดูเนื้อนะครับ เนี่ย เนื้อพระนะครับเราดูที่ ดูลึกเข้าไปข้างในนะครับเนี่ย เนื้อเนี่ยนะฮะ เนื้อปูนเปลือกหอยอายุเป็น150ปีนะครับ ไม่แปลกที่จะมีคราบ แคลไซต์นะครับเนี่ย ผุดขึ้นมาปกคลุม พื้นผิวชั้นบนนะครับ อันนี้คือ บริเวณหลังองค์พระนะครับ นี่นะครับ ร่องรอยธรรมชาตินะครับ คราบธรรมชาตินะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเนื้อ แคลไซต์เนี่ย ขึ้นปกคลุมนะครับผม เนี่ยนะฮะ ขึ้นปกคลุมองค์พระนะครับผม คือด้านหลังนี่จะชัดเจนกว่าด้านหน้านะครับเนี่ย ขาวๆนวลๆเนี่ยคือคราบแคลไซต์นะครับ ที่ขึ้น ปกคลุมพื้นผิวชั้นบนองค์พระ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น คราบแคลไซต์นะครับ เนี่ยเมื่อเรา พลิก มาดูนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นธรรมชาติ นะครับขอบข้าง เนี่ยครับพระที่ แท้ ทันยุคนะครับก็จะมีร่องรอยการ ยุบย่น แยกนะครับ รอยแตกชัดเจน นะครับเนี่ยนะครับ ดูธรรมชาติดูเนื้อนะฮะ เวลาที่เราจะดูพระสมเด็จ ว่าองค์ไหนแท้ ทันยุคสมเด็จท่านไหมเนี่ยนอกจากเราดู พุทธศิลป์พิมพ์ทรงองค์พระแล้วนะครับผมเรามาดูที่เนื้อพระความเก่าความโบราณธรรมชาติตามยุคนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตามซอกตามร่องนะครับ ก็จะมี คราบมีผลึก นะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ กระบวนการเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ยฮะสังเกตดูที่ พระพักตร์นะครับ หรือว่าใบหน้าขององค์พระนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีลักษณะที่เขาเรียกว่าเงานะครับ เงา แกร่ง เนี่ยเหมือนฟันเหมือนกระดูกเลยนะครับ เหมือนงาช้างนะฮะ เนี่ยชัดเจนนะครับ อันนี้คือวิวัฒนาการของเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับ นี่เป็นกระบวนการตามธรรมชาติ เนี่ยนะครับ ผิวพระก็จะไม่เรียบตึงเนี่ยนะครับ ปรากฏร่องรอยของรูพุนปลายเข็ม นะครับ องค์ประกอบที่บ่งบอกความเป็นพระแท้นะครับเนี่ยนะครับคราบ น้ำมันตั้งอิ่ว ที่ใช้ในการประสานเนื้อพระ นะครับ เนี่ยเส้นชายจีวรหนาๆคมๆนะครับ เนี่ยนะครับเนื้อพระ ก็จะเก่าๆโบราณนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูนะครับธรรมชาติ ของพระ สมเด็จเนี่ย สามารถบอกเราได้ว่าเป็นพระที่ แท้ ทันยุคสมเด็จท่านหรือไม่นะครับ ดูนะครับพิมพ์เนี่ยกดได้คมแล้วก็ลึกนะครับเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตว่า เนื้อพระส่วนใหญ่เนี่ย จะเริ่มมีคราบ แคลไซต์ผลึกแคลไซต์เนี่ย ขึ้นมาปกคลุมนะครับเนี่ยนะครับ พระเนี่ยแห้งนะครับแห้งแล้วก็เหี่ยวแต่เมื่อเราลงกล้องแล้วส่องดูใกล้ๆเนี่ยจะพบว่ามีความ นุ่มหนึกแล้วก็นวลอยู่ในตานะครับมีความฉ่ำ มีความเงานะครับ ด้วยความที่พระทำจากปูนเปลือกหอยนะครับก็พูดเสมอว่าพระสมเด็จเนี่ย เป็นพระที่ทำจากเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับเป็นพระที่ทำจากเนื้อปูนเปลือกหอย เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมชาติ บน พระ นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการดูพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับที่แท้ทันยุค นะฮะ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ร่องรอยการ ปิ การแตก เนี่ยนะฮะ ร่องรอยปิแตกแยกตามธรรมชาติ อันนี้คือกระบวนการธรรมชาตินะครับ การหลุดล่อนของเนื้อมวลสารนะครับ ที่เป็นอินทรีย์วัตถุว่าจะเป็น ซากของ อาหารนะครับที่สมเด็จท่านเนี่ย เอาทำ มวลสารนะครับผลไม้ดอกไม้พวกเนี้ย เมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ยนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนี่ย ดูนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะชัดเจนที่สุดของ การงอกของเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อปูนนะครับงอกออกเป็นแคลไซต์ เนี่ยนะครับธรรมชาติของ พื้นหลัง ก็จะเป็นรูพุนปลายเข็ม นะครับรอยปูไต่นอนด้นเนี่ย มีครบหมดทุกองค์ประกอบของพระสมเด็จแท้ นะครับถึงได้บอกว่า พระสมเด็จองค์นี้เนี่ย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่ แท้แล้วก็ ดูง่าย พอสมควรนะครับดูง่าย นะครับก็สามารถเป็นองค์ครู ให้กับผู้ที่ เริ่มที่จะศึกษานะครับเพื่อ สะสมหรือเพื่อ อนุรักษ์ พระสมเด็จวัดระฆังที่แท้แล้วก็ทันยุคของสมเด็จท่านได้นะครับ เนี่ยนะครับบริเวณพื้นผิวด้านหน้าองค์พระเนี่ยถึงแม้ว่าจะยุบนะครับ แม้ว่าจะยุบ ก็มีรูพุนปลายเข็มนะครับ เนี่ยนะครับการหลุดร่อนของเนื้อมวลสารพระ นะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับ พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ องค์นี้ นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ กำลังศึกษาแล้วก็ต้องการที่จะเก็บสะสมพระสมเด็จ วัดระฆังที่แท้ทันสมเด็จท่าน นะครับก็สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง ส่องพระบ้านตามตำราได้นะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วก็เราเพิ่มช่องทางติดต่อให้นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามานะครับ Line Official ของช่องส่องพระบ้านตามตำราเลยนะครับ พิมพ์ค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า @sign นะครับ @ton999 แค่นั้นแหละครับผม แล้วมาพบปะพูดคุยกัน นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ